ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามคือกันครับขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณที่กดหัวใจให้รัวๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่มอบรางวัลให้น้ำเด้อ คนให้ ดอกกุหลาบมาอยู่ ครับแสดงแต่เว้นครับเพราะว่ามันเด่นบ่เลยครับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ ทางผู้จัดเพิ่นก็ให้เลิกแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับสมจิตบ่อทองครับ เล่นอยู่หมอชิต2ครับ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้อง เอาแค่โทรศัพท์ก็พอแล้ว โอ้ยตายแล้วฝนก็บ่เป็นใจแล้วพี่น้องเอ้ย
กลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวิต กราบสายนาทีแม่คงคา ขอน้อมชีวิต กราบสายนาทีแม่ คงคา กราบองค์ พระแม่คงคา หล่อเลี้ยงประชา อนาพื้นแผ่น แม่ทรง ปกคลุมทุ่งแดน ธาราทั่วแคว้นวิ หาร ดังสายวารีเลื่อยไหล บรรดาลูกได้ให้มีชัยอยู่กิน ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวิต กราบสายนาทีแม่ คงคา
เสียดายแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก
ชโลมลาน โสดสงอาญา ให้พ้นโรคา พยันตรายสลายลง พระเมตตาแม่คำฟ้า สูงส่ง ดำรง อุดมทั่วพื้นธรณี สายนาที เลื่อยไหล ประนมน้อมไหว้ กราบองค์แม่ คงคา ที่ล่วงล้ำกำ ลายพระ อาญา ขอแม่ คงคา อย่าถือโทษ
เข้ากรุงเทพมื้อแรกอะโดนฝนแล้วครับพี่น้อง
สายนาทีไหล แสงใสสวยทั่วไทย ชาวประชาปรี กระทงไว้ลงลอยวารี สีจากไว้คุณตายหลากหลายหญิงชายนำมาขอขมามหา เรื่องรองนางลำพองบัว
วานโคราช
ทรงฉลมแผ่นดิน รวย
อยู่โคราชครับอยู่โคราชก็ตกบ่ครับ วัน
น้ำพระทัย
อยู่หมอที่สองครับหมอที่สองเพราะว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดไปก่อนครับ ที่ก้อนเดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวก็เศร้าแล้ว
ขอขมามหา
อ้าว ติดโฮมเลยพี่น้องเอ้ย
นิกรทั่วลา มาพร้อมบูชา มหา นาที บรรจงกระทง ทูลเก สี ละลึกความดี พระบารมี แม่คงคา สายนาทีเอื้อยไหล ประนบน้อมไหว้กราบองค์แม่คงคาคือสายน้ำแห่งชีวิต หลอมดวงจิตชีวิตคนบนโลกหนา เฝ้าขอพรวอนแม่มีเมตตา ให้ชีพข้าอุดมเลิศประเสริฐดี ตามสายน้ำมีชีวิตดังละคร อยากทุกข์ร้อนวอนไหว้แม่คงคานี้ ชำระบาปอาบสมลงวารี เปลี่ยนวิถีตามความเชื่อไม่จืดจาง เสียงสวดมนต์ก้องกังวานตามสายน้ำขับลำนำขอพรตอนรุ่งสางหลั่งไหลมาบูชาแม่ทุกทิศทางไม่มีว่าตามริมท่าแห่งสายนาที
หยุดแล้วหยุดแล้วฝนหยุดแล้วน้องน้องฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว ฝนเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย เหี่ยวจักจันซื้อดอกว่าไงเนี่ย ขอบคุณ